เดินตามพอเอามาขุดเรือตั้งแต่อายุเท่าไหร่
15 ปีครับผม
ครั้งแรกอะ
ครับ
มาด้วยความ เต็มใจไหมยากมาไหมหรือว่าแบบ
ก็ ย่ามาบอกว่าตอนเด็กๆพ่อเคยพามาเที่ยว
อ๋อตอนเล็กๆที่ตามพอมานั้นเคยนึก บ้างไหมว่าวันหนึ่งแบบ จะต้องมาเป็น ช่างขุดเรือเมื่อนะพอ
ก็ไม่ได้คิดตอนนั้นว่าเพราะว่ายังเด็กว่า ตอนหลังก็มาไปเรื่อย ทำใจไปเรื่อยพอพาไป เริ่มเป็นทีละนิดทีละนิด
ถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วนี่
10 ปีแล้ว
10 ปี 10 ปีนี้ก็คือ ได้กลับไปบ้าน บ่อยแค่ไหน ปีหนึ่งได้กลับสักกี่ทีนะ
สัก3-4 ครั้ง
3-4 ครั้ง ก็
เนี่ยสมัยจะกลับปีใหม่สงกรานต์ได้ไหม
ตอนนี้เด่นก็มีครอบครัวแล้วใช่ไหม
ครับผม
มี ลูกกี่คนนะ
คนเดียวครับ
อายุเท่าไหร่
6 ขวบ
6 ขวบ อันนี้คือตั้งแต่เริ่มมีครอบครัวก็คือ
เดินทาง
เดินทาง
ครับ
บางเวลาเคยคิดบ้างไหมว่า เนี่ยไอ้การเลือกของเราที่จะเดินตามรอยพ่อเนี่ยก็คือ ไม่ได้ตามรอยเฉพาะเรื่องอาชีพแต่ว่าวิถีชีวิตมันก็จะคล้ายๆกันนะ
ก็เดินตามรอยมาแล้วกัน เพราะว่า ตั้งแต่มีครอบครัวไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
แล้วเมียเข้าใจไหม
ก็เข้าใจครับเข้าใจ
ทำไมเขาถึง พูดกันว่าไอ้ขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่ วัดความชำนาญของช่างขุดเรือ ว่าชำนาญหรือไม่ชำนาญแลกกันตรงนี้
ไอ้ คนไม่จำนั่นก็มันไม่ใครกล้าก่อไฟไม่ใครกล้านี่มันกลัวจะไหม้มั้งเลย
อันนี้ถ้าทำไม่ดีนี่มันคือยังไงไม้
ไม่ไอ้แบบนี้ถ้ามันไหม้ลุกท่วมตั้งลำเนาะถ้ามันไหม้ลุกท่วมตั้งลำจะพลิกง่ายเลยแล้วมันดับทันที
นอกจากไม้มันมี
ถ้าคนไม่เข้าใจมันติดไม้หมดลำอะ จะไปเที่ยวโอ้น้ำดับเลยแตกหมดเลยแตก
อ๋อ
ถ้า คือเรือพอเรารมไฟร้อนเราทู่น้ำไม่ได้
ทู่น้ำไม่ได้เลย
นั่นแหละ
ครับ
หลอนปัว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 แต่หมด เป็นไง
ครับ
เด็กง่ายสอนว่าเบอร์แต่ก่อนเบอร์นิดเดียว
เบอร์วอน่ะ
พอแล้ว พอสัก2 นิ้วพอแล้ว
นี่ เบิกได้แล้วครับถอนหัว
ได้แล้วได้2 นิ้วปากมัน2 นิ้วพอดีนะ เดี๋ยว
หลันเปรี้ยเลยนั่นเนาะ
มันเปรี้ย
แล้วนี่เราซับมันเพื่ออะไรครับ
เหนือในขยะใหญ่
อ๋อ
ขยาย
นี่มันพระพรหมจารี
อ๋อ หนูนำเบิกขยายมากี่นิ้วครับนี่
3 นิ้ว
3 นิ้ว
เบิกไพ่ก่อน กลางนี้หน่อยสองครั้งสองครั้ง มันสองข้างนะเอาโยกพร้อมๆกัน
นี่ลุงนำนั่งอยู่นี่คอยทำอะไรครับเนี่ย
คอยดู รูปสองข้างให้ขนานกัน
อ๋อ
ให้ขนานกัน
มีทุกครั้งก็ต้องดูอย่างนี้ตลอดเลยครับ
ต้องดูอย่างนี้ <laughs> ช่างนั่งดูนายช่างนั่งนิ่งๆเอาพอตัดขวางเลย
ตอนนี้ก็เริ่ม ล้างข้างใน ก่อนที่จะ เบิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มาเที่ยวนี้ วัวไม่อยู่แล้วนะ เนี่ยลุงดำครับวัวไปได้นะครับ
หัวเท้าแล้วไป กว้างเราเนี่ย
ทำคนเดียวเลย
ก็ผมมีทีมงานอยู่ทีมนะรุ่นน้องพี่น้องมี พี่น้องเมีย
งอนเลยหรือเปล่าคือว่าดีๆ
ไป ก็ดีๆครับ
ตอนนี้ เด็กเริ่มทำข้างนอก ให้ได้รูปนะครับแล้วก็ บางอย่าง ก็แต่งข้างในให้ได้ความหนา นี่ถ้าเกิดว่าวัวยังอยู่นะครับ ก็ คงจะช่วยพ่อได้หลายอย่างครับไม่มากก็น้อย สำหรับเรือไม่ว่าจะมีปัญหาตรงไหนอย่างไร ก็ไม่เกินความสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขหรือว่ากำหนดให้มันเป็นไปตามโครงสร้างที่ต้องการได้ แต่กับชีวิต ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ
สวัสดี สวัสดี
ครับ แล้วนี่วัวกลับมาถึงนี้มาเลย
มาเมื่อ27ครับ27
27วันนี้วันที่5 6-7 วันเหรออาทิตย์นึงเหรอ
ครับ
แล้วทำไมได้มาคือ ได้เหลาจริงๆเหรอ
ย่าเป็นตัวตัวเองพี่เด็ก ย่าเป็นตัว
อยากเป็นตัวของตัวเอง ทำไมไปทำงานกับ พอมันไม่เป็นตัวของตัวเองยังไง
มัน ผมอยู่กับพ่อนี่ ผมจะไม่ได้รับผิดชอบเลย งานนะผมจะ
ก็รอฟังคำสั่งอย่างเดียว
แต่ ครับบางคำสั่งเราทำสิ่งนี้ผมทำ ถ้าเขาไม่สั่งผมก็ไม่กล้าทำ
เหนื่อยใจ
ครับ แค่ เหนื่อยใจนะ
ใครเหนื่อยใจวัวเหนื่อยใจหรือว่า
พอก็เหนื่อยใจพอแล้วเหนื่อยใจผมมันคือว่าพัน
เหนื่อยใจกับอะไรเหนื่อยใจกับบัวเหรอ
ครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะครับผม ผมแต่แรกแกเหนื่อยใจแต่ผมไปอยู่ผมไปทำงานนะ
หรือว่าวัวคิดไปเอง แล้วรู้สึก เปรียบเทียบกันได้กับเด่นไหม
ไม่กับเด่นไม่ได้เปรียบเทียบคือว่าน้อง
น้อยใจไหมว่าเอ๊ะทำไมพอแบบดูเหมือนกับว่าจะ รักน้องมาว่าหรือว่า
ตามหลัก
ให้ความไว้วางใจน้องมากว่า
มันก็ต้อง เป็นน้องนะ ผมก็รักตรงนี้นะผมก็รัก ได้ <laughs> ก็ต้องเป็นน้องนะ
หมายความว่ายังไงในเรื่องอะไร
ในเรื่องทุกอย่าง
ใน
เพราะว่าน้องอยู่กับพ่อกัน ตั้งแต่เกิดเลยนะ ผมไม่ค่อยได้อยู่เลยไม่ได้รู้จิตใจ
แต่จริงๆวัวยากไหมยากที่จะแบบ เป็นช้างขุดเรือที่
ติดต่อได้ มาได้ยาก
เก่งเหมือนพอ
มาได้ยากเพราะยากอยู่แบบนี้พี่เช็ค ยากอยู่แบบนี้
ไม่ยากเป็นช้างขุดเรือที่ได้รับการยอมรับเหมือนพอ
มันก็ มันความยากมันมาได้ยากแต่ว่า เขามาจ้างก็ผมขุดแน่ <laughs> อาจจะจ้างผมขุดแน่นอน
แล้วมองพอยังไงในเรื่องการเป็นช้างขุดเรือเนี่ย
สุดยอดเลย มองพอนะ สุดยอด ไม่ประเทศไทยนี่มันเคยรู้ได้ ครับ ผมก่อนที่ลงมือทำงานก็คนแรกแต่ผมนึกถึงก็คือพอ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
ทุกครั้งที่เราไปรับงานเองเนี่ย
ครับ แล้วก็ไอ้พวกที่ร่วมงานด้วยกันด้วยบุญบารมีขอพออย่าให้ใครเป็นอะไรกันเลย อย่าเจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้ตาย
เหรอต้อง
อาราธนาทุกครั้ง
อาราธนาบารมีทุกครั้ง
ครับ แต่ผมแปลใจว่าผมอยู่พอไม่ได้ผม ไม่รู้มันเป็นเพราะไอ้ไรอยู่ของเงินก็ดี นั่นไม่รู้มันอยู่ไม่ได้ก็ไปอยู่ได้เดือนสองเดือนต้องชิง